ฮือฮาซุปตาร์สาวคนดังเปิดตัวเฟ้นหนุ่มอายุห่าง 10 ปีเต่ถูกเฉเป็นอดีตชายขายบริการ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวที่ทำหลายๆคนถึงกับฮือฮาเลยล่ะค่ะเมื่อสื่อข่าวประเทศเกาหลีใต้ได้รายงานว่า นักแสดงสาวฮันเยซึนวัย 39 ปีที่ล่าสุดนั้นเธอได้เปิดตัวคบกับหนุ่มคนใหม่ที่มีอายุห่างกันถึง 10 ปี เธอนั้นยังได้โพสต์ภาพลงช่องทางโซเชียลของตัวเพื่อบอกให้โลกรู้อีกด้วย แต่หลังจากนั้นกลับมอนช่องยูทูปหนึ่งได้ออกมาเฉว่าหนุ่มคนนี้ชื่อยูซองแจ เคยทำงานเป็นชายขายบริการแบบเดียวกับในภาพยนตร์เรื่อง Beastie Boy โดยหนังเรื่อง Beastie Boy ซึ่งมีลูกค้าเป็นสาวใหญ่นั่นเอง หลังจากที่คลิปนี้ได้ถูกเผยแพร่ออกไปนั้น ทางด้านของฮันเยซึนเธอได้ออกมาตอบโต้กลับเรื่องนี้ทันทีว่าไม่จริงหรอกค่ะคุณนักข่าว นี่เรื่องแต่งชัดๆแล้วก็ไม่รู้ว่าทำไมมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นหลังฉันหมดสัญญากับบริษัทเก่านะ สงสัยจัง